เอาครับสวัสดีครับมาเจอกัน รังที่2อีกนะครับ รังแรกคลิปยังไม่ได้ลงเลยนะครับไม่รู้จะลงวันไหนนะครับแต่จับวันที่20เมื่อวานนะครับวันนี้วันที่21วันศุกร์นะครับ แรม2ค่ำเดือน6นะครับแต่ว่าผึ้งบ้านผมมันมาช้านะครับปีนี้ต้นอยู่โน่นนะครับ มาทีมานน้องๆเหมือนเดิมนะครับสูงนะครับโน่นผึ้ง ทีมงานน้องๆเหมือนเดิมนะครับ
บ๊อบหล่อ
บ๊อบ น้องฟ้า น้องจ๊ะ
จ๊ะอาสยาม
แล้วก็ผมนะครับ
จ๊ะอาสยามจ๊ะ
นั่งให้มันหลีกเที่ยงไปหน่อยนะครับเดี๋ยวอย่าขึ้น ผ่าเที่ยงไปอีกนะครับครบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครบ
โอ้โหลูกเนาะ ยังไงล่ะ มันไม่ใช่ว่าลิงไงเราตักซี่กับเราไม่เอาเลย
เดินยากเนาะ ถังนะครับวันนี้ถัง จ้ามึงเอาทุ่งมาเลยมาจ้ะ นี่นะครับต้น แต่อาจจะขึ้นทางต้นโน้นนะครับ แต่ประมาณสัก 5-6 ปีที่ผ่านมา ต่อไม้ขึ้นทางนี้นะครับแต่ ผูกเถาวัลย์ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนี่ครับต้นเขา อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะครับไม่รู้จักนะครับ ขึ้นไปประมาณพอๆกับรังเมื่อวานเลยนะครับความสูง เดี๋ยวเราขึ้นทางต้นโน้นนะครับ มันมีเครือเถาอยู่นะครับแล้วกลับมาต้นนี้นะครับกลับมาต้นนี้ เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไปเจอกันบนรังผึ้งดีกว่านะครับ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโหลนคนตะโหมดด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายไม้มงคลนะครับยุ่งอยู่นะครับ ขอบคุณทุกคนเลย ที่เข้ามาดู และก็เป็น FC นะครับขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน บนต้นและที่รังดีกว่านะครับ เมื่อวานก็น้ำก็ใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าผมต้องรีบ ตีช่วงนี้นะครับเพราะว่าบ้านผมนี่มัน ฝนเยอะนะครับ มันเป็นป่าต้นน้ำนะครับ น้ำก็ ใช้ได้นะครับ แต่มันยังไม่เหมาะกับความสูงหรือว่ารังผึ้งนะครับเพราะว่า ฝนมันตกเยอะ ดอกไม้ออก 2-3 ครั้งแล้วนะครับ แต่ ครั้งนี้อาจจะแล้งนานหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปเจอกันบนรังดีกว่านะครับครับครับขึ้นมาบนต้นแล้วนะครับแต่ยังมองไม่เห็นรังผึ้งนะครับอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนต้นดีกว่าไม่รู้กล้องจะ ยังไงอีกนะครับ ไปครับลุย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  ไม่ได้เอามีดมานะครับ โอ้โหเหนียวนะครับ ไม้อะไรก็ไม่รู้มันเหนียว นู่นครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว โดนฟันไปมั่งแล้วนะครับ ไม่รู้มีน้ำไหมนะครับรังนี้ปีก่อนปีไม่มี มีแต่น้อย แต่ถ้ารังไหนไม่มีน้ำนะครับผมจะเอาหมดนะครับ เพราะว่ามันสูงครับขึ้นยาก เหมือนผึ้งอ่อนเลยนะครับ โอ้โอ้โอ้ ผึ้งอ่อน หัวน้ำก็พอประมาณนะครับแต่ไม่เยอะนะครับ ตัวอ่อนก็สวยนะครับ ดูเพื่อนๆจะมองเห็นไหมนะครับ หาที่ยืนให้เหมาะก่อนนะครับ มันไม่มีที่ยืนนะครับ รังนี้ต้องขอตัวอ่อนไว้บางส่วนนะครับ ยืนอยากลอก น้ำพอใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่ถึงกับเยอะนะครับ ไม่รู้มีเกสรไหมนะครับมองไม่เห็นนะครับ ฝั่งโน้นมองไม่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆรังก็ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ เกสรนะครับเพื่อนๆโอ้ยมีน้ำด้วยนะครับ ติดน้ำมาด้วยนะครับ ใส่ถุงนะครับเพื่อนๆ เสียดายครับ น้ำหายากนะครับปีนี้ บ้านผมหายากมากเลยนะครับด้วย ใส่เกสรก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันปนอยู่กับเกสรนะครับ ไม่มีที่วางเลย อาจจะเหวี่ยงกล้องเร็วๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ใส่ตัวอ่อนนะครับ มีน้ำหน่อยๆนะครับ หวังว่ากล้องคงจะเห็นนะครับเพื่อนๆ เห็นฝั่งเดียวนะครับ ประมาณ2 กิโลกว่าๆนะครับ เดี๋ยวต้องขอลังไปหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เอาไปให้คน ก็อยากกินนะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยเอานะครับ เดี๋ยว เอาถังลงมาด้านล่างก่อนนะครับ ผูกดีๆนะครับ เดี๋ยวมันมีสิทธิ์รูดได้นะครับ ขอแค่นี้ละครับ เดี๋ยวแต่งรังให้เขาสวยๆหน่อยนะครับ โอเค ยืนยากครับ ค่อยมาลุ้นกันอีกรอบนะครับ ว่าเว้นตัวอ่อนไว้ให้เขาเยอะนะครับ ปวดเอวครับยืนแบบ ตัวโกงๆอยู่นะครับ เนี่ยตัวเลขว่าไอ้นี่กันนะ เพราะมันปิดกว้าไม่ได้เดี๋ยวกุยตุ่มลงก่อนกว้ามันนั้น เดี๋ยวมันไปเกี่ยวไอ้อย่างอื่นนะครับ ถ้าไม่อันเจนมันนูถ้ากลัวตัวเดียว ก็อยู่ในห้วยก็หยิบมาตา ถ้าวัวน้ำช่วยนี่แต่วัวน้ำไม่น่า ย้อนกันนะครับทีนี้ หรือว่าโรยครับ พื้นที่อัตคัดนะครับ ผมก็ต้องประคองตัวเองด้วยนะครับ ผม น้อยเอ็นเจียกโต๊ะไว้ละลาว ไอ้ลอยวะ ดีนะกูไม่ตุ่มไป เจียกลอยโต๊ะไว้แต่ว่าตึงมันเพิ่งกาขึ้นนี่ โต๊ะไว้จังแล้วเจียก นี่อ่ะนี่ ลอยแต่ว่านู่นแน่ เชือกโดนไฟนะครับ เชือกก็เส้นเล็กด้วยนะครับ ต้องต่อนะครับ เอาเลยป้าไปเลยเดี๋ยวจงว่าก็บดี หย่อนถึงน้องๆแล้วนะครับ นี่ครับ ไว้ค่อยมาลุ้นกันอีกรอบนะครับ หัวน้ำก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก3 ขวดนะครับ แล้วค่อยมาลุ้นกันอีกรอบเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะครับ ครับ ไปสรุปว่าได้เท่าไหร่นะครับ ครับ
ก็ได้เราตามไว้
นี่ ฟองมันนะครับที่ผมเอาลงมานะครับ
ภาษาหน้าก้าวจังนะ หน้านี่ความ ตั้งไม่รู้แล้วมัน ก็เป็นย่อยแล้ว
แล้วก็นี่หัวน้ำนะครับ หัวน้ำก็ใช้ได้อยู่นะครับ ปิด ยาปูนสวยๆนะครับปิดปูนนะครับ น้ำเหมือนน้ำมันเลยนะครับใสอ่อนๆนะครับแต่เหนียวนะครับข้น ใช้ได้อยู่นะครับ ประมาณ3 กิโลกว่าๆนะครับแล้วก็นี่ก็ตัวอ่อนนะครับ ต้องเอาหยิบออกมาอีกนะครับ งั้นมาเล่นปีดจะบ้างนี่ครับตัวอ่อนสวยๆนะครับตัดมา3 แผ่นนะครับ
รุ่นกันเลยต้องระวังไอ้เที่ยวด้วย
นุ่นแผ่น2 แผ่นโตๆนะครับ2 แผ่นล่างเล็กๆนะครับ เลือกเอาตัวอ่อนมาแล้วก็เว้นไว้ให้เขาอยู่ต่ออีกนะครับ
อันเลยมาเลยเจ้าไปกูจ้าแต่เลยเจ้าไปเด้ง
เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ ผมขอตั้งเจ้าที่หน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ในป่าแบบนี้ต้อง
ป้าไปตั้งไอ้ตัวก่อน
ตั้งเจ้าที่เจ้าทางเขานะครับ เอาละครับถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโบลนคนตะโหมดด้วยนะครับเดี๋ยวก็เจอกันรังใหม่อีกนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นถ่ายผึ้งล้วนๆนะครับ ครับ
กูจ้าเลยจ้าไป
สวัสดีทุกๆคนเลยสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
อ๋อ เล่งมั่งจ้า
ครับ แล้วก็เจอกันคลิปใหม่อีกนะครับ
ผมตาติดแควอยู่ เล่งกันมั่ง